ครอบครัว ทำบุญบำรุงวัดอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่พร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวรตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถวายบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการในหนึ่งร้อยบาท พระอาจารย์อานนท์ทาวโลในวันชัยโกษาเสนา ทำบุญข้าภัตตาหาร สังฆทานแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้ปฏิบัติธรรม สองร้อยบาทบำรุงธาตุขันธ์ พระคุณหลวงตาในหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้คุณพ่อใบ คุณแม่ราตรีโกษาเสนา พร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้วครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทวดาอารักษ์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรรวมเป็นสามร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ นายพินิจศรีโทพร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลให้นายคำบุ ศรีโท พร้อมญาติญาติเจ้ากรรมนายเวร ถวายบำรุงพุทธศาสนาบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาเนี่ยสามร้อยบาท หลวงพ่อใจ ใจเขาโอนมาบ่ เออเขียนเลยเนี่ย เออเขียนนำ พันตำรวจตรีจักรีคุณแก้ว นะทำบุญบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการเนี่ยสองพันบาท แม่รอนดาวพลบุภาของครอบครัวลูกหลานก็บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการในหกสิบบาทนางสาวสิรินันท์มั่นคง ของครอบครัวร่วมบุญทุกอย่างภายในวัดสองร้อยบาท นางกมลรัตน์ธานุมา นะบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการหนึ่งร้อยบาทพ่อบุญช่วยตะลุวัน บำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างก็หนึ่งร้อยบาท นางกุลฤดีดอกพิกุลบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการหนึ่งร้อยบาท ปู่บุญช่วยปุญญาปาโล บำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ สามร้อยยี่สิบบอก สามร้อยยี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ แม่แสงจันทร์วันทาวงพร้อมครอบครัวเก้าสิบบาท คุณยายเตียนบนบุภาห้าสิบบาทคุณยาย สวัสดิ์คนบุพา สี่สิบบาท สาธุนิพพานะจโยโหตุคนเก่งเด้อ นางบังออนสุภาพพร้อมครอบครัว น้องพอใจเป็นต้นเนี่ยเนาะถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ ห้าร้อยบาท นอกจากนั้นก็พระมหาองค์อาจอาสโพ พร้อมญาติญาติบำรุงวัดใจเนสง สองร้อยสามสิบเก้าบาทพระมหาใจโยธรรมวิชโย พร้อมด้วยโยมแม่ญาติญาติถวายเป็นข้าภัตตาหารสังฆทาน แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยสองร้อยบาท นอกจากนั้นก็อนุโมทนาคุณพ่อทองสุขแม่พยอมพุทธขินพร้อมลูกหลานร่วมบุญเป็นข้าภัตตาหารสังฆทาน สามร้อยบาทแม่พงจันตีแสน พร้อมครอบครัวทำบุญเนื่องในวันธรรมัสวนะ อุทิศให้นางสาวปาริชาติแสน พร้อมญาติญาติที่ร่วงรับไปเจ้ากรรมนายเวร บำรุงพุทธศาสนานี่หนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดป่วยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้สารพัดสวัสดี อนุโมทนาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนางสาวสิริรัตน์พลเยี่ยม ขอร่วมสมทบทุนโครงการก่อสร้าง ศูนย์รับบริจาคโลหิต และศูนย์การแพทย์จิตตเกษมอุทิศให้คุณแม่ไพบูลย์เอกสิทธิ์ พร้อมเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบสามบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ แม่ชีกนิกาประดูทำบุญร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดใหม่สันติสุขนครปฐมนี่หนึ่งร้อยบาท คุณแม่ครูเสถียรเสนสมพร้อมครอบครัวปัญจตีสมศักดิ์คุณครูเอื้องอุษา วัฒนราชวงเล็บปูตุ่มนางสาวกนกวรรณวัฒนราชทำบุญค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ อุทิศส่วนกุศลให้คุณตาบรรจงเสนสมพ่อแม่ปู่ย่า ตายายญาติญาติทุกคนที่ล่วงลับไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แม่สุพีอุตสาหกิจ หาความลูกหลานทำบุญตึกสงอาพาธธนาคารโลหิตอุทิศให้พ่อบุญชู อุตสาหกิจเนี่ยหนึ่งร้อยบาท เขียนแล้วบอกไหม ยังบ่ได้เขียนก่อนเออ พ่อสวัยแม่ละออผลพันพร้อมครอบครัวลูกหลาน นะทำบุญทุกอย่างทุกรายการอุทิศให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง บำรุงพุทธศาสนานี่หนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ แม่ทองพูนตุละวันภัตตาหารสังฆทานแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ อุทิศให้พ่อวิรัตตุละวันพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปหนึ่งร้อยบาท แม่สายสุนสายสุวรรณค่าน้ำข้าวไฟใช้หนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาทแม่บัวไพทวีกันพร้อมลูกหลานทำบุญทุกอย่างทุกรายการอุทิศให้ พ่อคงทวีกันปู่ย่าตายายญาติญาติสองร้อยบาท แม่ตุ้ยสิทธิการ นะทำบุญ ต่อเติมปราสาทธรรมสังเวช อุทิศให้พ่อใหญ่พันอุตสาหกิจ พ่อสมพงษ์สิทธิการแม่ใหญ่คำอุตสาหกิจพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้วหนึ่งร้อยบาท นอกจากนั้นก็คุณพ่อประมุขคุณแม่ลำไพพุทธขิน บำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการเนี่ยสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะผมจะพร้อมเนอต่อไปเข้าสู่ พิธีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชาดอกไม้ ในการนี้ขอเจริญพร ผู้ใดเนาะเป็นประธาน ผู้ท่องสุขสะดวกกี่ดอกเนาะ เออ ในลำดับนี้ก็ขอเจริญพร คุณพ่อทองสุขพุทธขินข้าราชการบำนาญ เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีและพราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเดินค่ะ แสงเทียนส่องส องพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทั้งคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพะสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเตรียมเป็นทานอยู่สอนนอน พวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ กราบดอกไม้ กราบไหว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเน นะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ต ติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ทิสรณีนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายเด้อวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นแปดค่ำเดือนห้า เป็นวันธรรมสวนะ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม และก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิจิตัง
สาธุ อามาภันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมา
ุ
สีลังวิโส ทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ขออนุโมทนาแม่ไพวันบ่อสุขพร้อมครอบครัวอันปู่อันดิชาไปครับเอาเขา ทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาทอุทิศให้แม่บุญใจพ่อสุขดีพ่อสุขปู่ย่าตายาย ญาติญาติที่ล่วงลับไปเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท แม่สุบลอุตสาหจิตพร้อมครอบครัว ใจหนี้สงบำรุงวัดหนึ่งร้อยบาทแม่ชีอุดรตะสุวรรณ ใจหนี้สงบำรุงวัด หนึ่งร้อยบาทแม่ชีคำพันอุลาลักษ์พร้อมญาติญาติ ทำบุญ นะเป็นเจ้าภาพปั๊มน้ำซัมเมอร์นี่สามร้อยบาทนอกจากนั้นแม่ชีพรทิพย์หอละพิงทำบุญทุกอย่าง สองร้อยบาทน้อมบุญให้แก่คุณแม่ทองสุขสารพัดที่กำลังป่วย ก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเร็วพลันด้วยเธอในสองร้อยบาท แม่ชีสลวยปู่ละหงใจนี่สง อุทิศให้คุณบิดามารดาสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานาปัจจโยโหตุ น้อมจิตน้อมใจถวายบูชาเข้าพระพุทธปัตตาหารสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุตินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธานา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธา
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
ง สุปพยัญชนะสัมปันนั
สุปาพยัญชนะสัมปันนา
ง สาลีนั
สาลีนา
ง โอทานั
โอ
ง
ทนา
โอทะกังวรั
อุทกังวรัง
ง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมีทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
บ และน้ำมันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหา
ภัตตาหาร
ร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบ ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงร
โปรัดจงรับ
บ ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขใน
ษย์ สุขในสวรรค์
มนุษย์ สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์อาจา
ปู่ย่าตายาย ครูปัชฌาย์อาจารย์
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ผีสางวิญญาณ
ร ผีสางวิญญาณ
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณี
พระแม่นางธรณ
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุการ
และอนุโมทนาสาธุการ
เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุก ท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะขาย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โห ตุ
สาธุ
เอายกถวายพร้อมกันเลยเด้อเอาเรื่องหน้ากระดานเลยนี่ เอาพร้อมกันหนึ่ง สองสาม
สา
สา ธุ
นิพพานะ
นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ก่อนไปอยู่ว่ะ